ฮัลโหลครับ ก็สำหรับ ใครที่สมัครบัญชีใหม่ สร้างบัญชีใหม่ไม่ได้นะผม เวลาสร้างบัญชีเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นแบบที่ถ้าเราทำตามขั้นตอนหมดแล้วใช่ไหมครับ เราสมัครปั๊บแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ยืนยันในนี้มันไม่ได้นะผม เวลาเรากดเข้าไป ไม่สามารถยืนยันที่อยู่อีเมลได้ อันนี้นะครับ ให้เราทำอีกอย่างหนึ่งครับ คือ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับผม เดี๋ยวก็กลับก่อน โอเค กดไปที่ช่วยด้วย ฉันไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ แล้วก็อันที่สามครับ ฉันไม่สามารถรับ STEAM อะไรนี้ แล้วก็กดตรงกลางเนี่ยผม หลังจากที่เราอ่านไปนะครับผม มันบอกให้เราเพิ่มอันนี้ครับผม ให้คุณเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อไป เราก็ก๊อปไปสักสองอันนะครับผม แล้วก็คัดลอกไป เราไปที่เมลของเราครับผม เราก็ไปนี้ แล้วก็รายชื่อ โอเค แล้วก็กดสร้างรายชื่อผู้ติดต่อ จากนั้นให้เราวางครับผม วาง แล้วก็กดบันทึก โอเค นะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยครับผม โอเค เราเพิ่มชื่อผู้ติดต่อไปแล้วอันหนึ่งครับผม เราจะไปเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะผม อันนี้แล้วก็นำว่าสร้างรายชื่อ นี่แหละ แล้วก็ไปตรงนี้ที่เดิมครับผม แล้วก็ก๊อปอันแรกนะ เมื่อกี้เราก๊อปอันที่สองนะ นี่เราก๊อปปี้มาครับผม คัดลอก โอเค เรามาวางตรงนี้ พาส แล้วบันทึกครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหน้าจดหมายแล้วนะ แน่นอน แน่นอน หน้าจดหมาย โอเค จดหมายนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรานั้นนะ เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็ให้กดมาที่เดิมครับผม แล้วก็ยืนยันที่อยู่อีเมลครับ มันบอกไม่ได้ใช่ไหมครับผม ไป แล้วก็ลองใหม่ครับผม สร้างบัญชีใหม่ฟรีนะครับผม โอเค เราใส่อีเมลไป ก็ให้ไปใส่อีเมลของเราไปนะครับผม กล่องจดหมายขาเข้าของเรา ให้มาอันล่าสุดนะผม 2 ชั่วโมงโอเค 0 วินาทีครับผมไป กดยืนยันอีเมลได้รับการยืนยันแล้วครับผมโอเคนะผม ก็ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็แปลว่าเราสมัครเสร็จแล้วยืนยันเสร็จแล้ว เราก็ไปหน้านี้ได้เลยครับเราก็ใส่ สร้างบัญชีต่อไป Steam ได้เลยครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผม Let's go.